ที่เธอได้รำ ศีรษะของเธอค่อยๆเอียงไปด้านข้างอย่างผิดธรรมชาติ จากนั้นเธอก็ค่อยๆหันหน้ากลับมา หนึ่งรอบ สองรอบ จนสุดท้ายศีรษะของเธอหันกลับมาถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา พระทศพลเบิกตากว้าง เธอยังคงยิ้มให้เขา แต่บัดนี้รอยยิ้มนั้นกลับบิดเบี้ยวผิดมนุษย์ ดวงตาดำสนิทไม่มีแววแห่งชีวิต พระทศพลก้าวถอยหลังแทบไม่เป็นจังหวะ แต่ทันใดนั้น เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากศาลา เสียงของเธอ เสียงที่แฝงไปด้วยความอาฆาต หลวงพี่ จำฉันได้ไหม หัวใจของพระทศพลแทบหยุดเต้น เสียงนั้นไม่ได้มาจากข้างหน้า แต่มันดังขึ้นจากข้างหลัง เขารวบรวมความกล้าหันกลับไปดู แต่สิ่งที่เห็นทำให้เขาสะดุ้งสุดตัว ที่พื้นตรงหน้าของเขา ร่างของหญิงสาวในชุดรำกำลังนั่งคุกเข่า มือของเธอพนมขึ้นอย่างงดงาม ใบหน้าสบตากับเขาตรงๆ ดวงตาของเธอฉายแววเศร้าสร้อย แต่ก็เต็มไปด้วยความคิดแค้น ก่อนที่ร่างนั้นจะค่อยๆคลานเข้ามาหาเขาช้าๆ พระ